Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทั้งคนที่เข้ามารับชมการแนะนำวิธีการเคลียร์ quest กิจกรรมการประลองแห่งคลื่นน้ำครับ แล้วก็คนที่คลิกเข้ามาเพราะว่าหน้าปกโรซาเลียด้วยนะครับผม บอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าโรซาเลียผมยังไม่ได้ปั้นนะครับ ผมไม่ได้เอามาเล่นผ่านให้ดูนะครับผม <laughs> ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะ วันนี้นะครับรายละเอียดการผ่านเนี่ยมันก็จะเป็นแนะนำทางด้านของการชาร์จโจมตีนะครับผมมันจะลดการใช้พลังกายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะ stack ด้วยนะครับก็คือถ้าเราชาร์จโจมตีแล้วก็ฆ่า monster ได้เนี่ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับทีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุด แปด ครั้งนะครับก็คือมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผม ซึ่งการชาร์จโจมตีเนี่ยมันก็คือการกดการโจมตีธรรมดาค้างไว้นะครับผมถ้าเป็นประเภทหอกหรือหอกเนี่ยมันก็จะพุ่งใช่ไหมถ้าเป็นดาบนะครับผมมันก็จะใช้ท่าแบบนี้เนาะ นี่ หรือว่าถ้าเป็นน้องโนเอลมันก็จะหมุนควงนะครับผมหรือถ้าเป็นธนูก็คือจะเป็นการชาร์จยิงนะครับซึ่งณทีนี้นะครับการใช้ธนูเนี่ยใครมีน้องแพะให้ใช้เลยนะครับผมถ้าใครปั้นไว้นะมันจะผ่านง่ายมากๆเพราะว่าน้องแพะของผมอีกอดีนึงเนี่ยมันยิงไปถึงหลักแสนเลยนะครับผมชาร์จโจมตี stack เต็มเนี่ยไปถึงหลักแสนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาเอาน้องแพะผ่านให้ดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเอามาเป็นชายละกันเพราะว่าไหนๆตู้ชายก็เข้านะครับผมเนาะตู้ตอนนี้เป็นตู้ชายอยู่นะครับผมก็จะเอาชาย
しっかり見ててくれよな。
แล้วก็มีไฟสองนะครับแล้วก็มีน้ำสองน้ำนะทีนี้ผมเอาเป็นบาบาร่าเพราะว่าตอนที่เราใช้ skill E ของบาบาร่าอยู่เนี่ย skill น้ำการโจมตีเป็นน้ำนะครับผมจะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือกด E หรือว่าเป็น skill ธรรมดานั่นแหละนะครับผมเนาะแต่ในเล่นในคอมนะครับผมมันเป็นการกด E นะครับผมก็เลยเรียกว่า skill กด E เนาะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นชายนะครับชาร์จโจมตีเพื่อเก็บ stack ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม นี่นะครับระดับความยากสุดก็เงื่อนไขไม่มีอะไรนะครับฆ่ามอนสามสิบตัวภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีนะครับผมแล้วก็ไม่ตายเลยแค่นั้นเองนะครับผม นี่นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะผมก็จะเปลี่ยนบาบาร่ามากด E นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นชาย นี่แล้วก็ชาร์จโจมตีแบบนี้นะครับผม กดโจมตีค้างไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแรกๆของผมเนี่ยประมาณ สี่ห้าพัน นะครับตอนนี้เป็นหมื่นกว่าแล้วนะกด E ค้างนะครับผม เนี่ย นี่นะครับเป็นหมื่นหกแล้วเนาะ อ้าว ตอนนี้ร่างอันนี้หมดนะครับผม ร่างการใช้ดาบหมดเวลาแล้วเนาะ
みんながそばにいてくれれば。
ก็เอาเปลี่ยนก็ได้ครับผมอ่ะอันนี้เป็นดีลุกบ้างเนาะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย นี่นะครับผมมันจะแรงมากๆเลยนะชาร์จโจมตีเห็นไหมครับผม ขนาดดีลุกผมดาบเลเวลเจ็ดสิบนะอันนี้ดาบเลเวลเจ็ดสิบนะครับผม แต่ว่าตีธรรมดานี่เห็นไหม มันจะเบาอยู่นะครับผม เนี่ยแต่ว่าถ้าชาร์จโจมตีมันจะแรงมากๆนะครับผม ตอนนี้ stack น่าจะหมดนะครับ stack มันน่าจะหมดแล้วเนาะ
みんなを守るからね。
นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ตัวละครทั่วไปในการผ่านการชาร์จโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบใหญ่หรือว่าอาวุธอะไรต่างๆสามารถชาร์จโจมตีได้แรงขึ้นหมดเลยนะครับผมแต่ถ้าจะง่ายที่สุดเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับแนะนำว่าเป็นน้องแพะเลยนะครับเน้นการชาร์จโจมตี monster ให้ตายแล้วก็เก็บ stack ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผมเนาะสำหรับใครที่อยากดูโรซาเรียนะครับผมยังไงถ้าผมปั้นเสร็จเนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีละกันนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปเนาะยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม
たまにはのんびりするのも悪くないな。